กรมการขนส่งทางบกเสนอ บอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทย
การติดตั้ง จี พี เอส คือมาตรการสำคัญประการหนึ่ง ในการกำกับดูแลความปลอดภัยการเดินทางและขนส่ง ที่สามารถควบคุมดูแลได้อย่างใกล้ชิด ทั้งกรมการขนส่งทางบก ผู้ประกอบการ รวมถึงประชาชน ติดตามได้ในสาระน่ารู้หนึ่งนาทีกับกปทครับ
กรมการขนส่งทางบกเดินหน้ามาตรการเพื่อสร้างความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุก ตามโครงการมั่นใจทั่วไทยรถใช้ จี พี เอส มีเป้าหมายลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ด้วยการออกแบบระบบที่มีการควบคุม กำกับ ติดตามพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนน ทั้งในเรื่องความเร็ว ชั่วโมงการขับรถ การใช้ใบอนุญาตขับรถที่ถูกต้อง โดยศูนย์ จี พี เอส ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค จะสามารถติดตามตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุกอย่างใกล้ชิด รวมถึงผู้ประกอบการ สามารถนำข้อมูลที่ได้ไปบริหารจัดการติดตามการเดินรถทุกคันในเครือข่ายตนเองได้ ส่วนประชาชนสามารถติดตามตรวจสอบการเดินรถทุกคันผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที จี พี เอส หากพบพฤติกรรมขับรถเร็วเกินกำหนด ขับรถประมาทหวาดเสียวอันตราย จะมีการบันทึกประวัติผู้ขับรถทุกราย พร้อมประสานผู้ประกอบการ เพื่อปรับปรุงพฤติกรรมการขับขี่ และหากพบการกระทำความผิด กรมการขนส่งทางบก จะดำเนินการลงโทษตามกฎหมาย ทั้งปรับ พักใช้ใบอนุญาต หรือเพิกถอนใบอนุญาต โดยผู้ประกอบการที่ไม่ควบคุมดูแลพนักงานขับรถจะมีความผิดด้วย กรมการขนส่งทางบก Every day for everyone ทุกๆวันเพื่อทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกปท กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก